โอ้ยลูกกอล์ฟแมวนี่หว่าโอ้ แมวมันทำบุญด้วยอะไรวะ <laughs> ยากนะตาตูดยากหน่อยนะ ยากหน่อยนะ ฮัจุ๊บ นี่ไง นี่ไง <laughs> ยากหน่อยได้นะตูด <laughs> สวย ขอบคุณน้องเตยสำหรับการกดไลค์ครับผม มาแล้ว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  สวยสวยสวย นี่เดี๋ยวดูการเล่นนี้ บอกเลยว่านี่คือสูตรนี่คือสูตรลับ ศูนย์
Oh no. Oh no, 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 no.
ไป ไม่บอกไม่บอก ไปรอดูย้อนหลังไปรอดูย้อนหลังบอกเลยสุดยอดมากสุดแม่งก็เดี๋ยวรอดูในไฮไลท์ก็ได้ครับน่าจะได้ลงประมาณนั้นสุดยอดคุณหยาง <laughs> สุดยอดเลย ชกเป็นใจสักอันหนึ่งสิกองชก โอ้โหได้ได้ได้เล่นได้ทั้งวัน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  โอ้โหไม่ยัง
Ooh.
สวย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  เดี๋ยวมันจะไม่มีเล่นข้างบนเอานะ สวย เฮ้กับดักทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs> สวยนั่นแหละเป็ดยาวเลยเป็ดดัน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 คุณหยางไม่น่าตายหรอกคุณหยางเก่ง
A wedge of cheese has been pushed through.
สวย โอ้โหไม่ออกมาเป็นไม้ตีหนูสองอันเลยถุงนี้ สุดยอดอาร์ตสุดยอดอาร์ตสุดยอดอาร์ตนั่นแหละคอมโบ
A wedge of cheese has been pushed through.
สวยสวยสวย
Cheese has been pushed through. There's a crack in the wall.
สวย สวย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  สวยไปละไปละไปละ ยำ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  ไอ้ไอ้ ไอ้เป็ด ต้องรีบเล่นครับทางทีมต้องรีบเล่นครับแล้วดูเหมือนว่าทางเจ้าเบิร์ดจะยิงปืนสุ่มๆโดนทางของอันเนมน็อก KO เฉยเลยครับแต่มีระเบิดซ้ำมาตรงนี้โอ้โหแมวเกือบน็อกครับ แล้วตรงนี้อันเนมล็อกอยู่ด้านซ้ายตรงนี้ถือว่าสวยครับแต่ได้เบิร์ดพิทอลช่วยเอาไว้ครับแล้วทางเจ้าเอก เจ้าเอกเหมือนพยายามจะมาช่วยแต่เบิร์ดพิทอลสามารถน็อก KO แมวไปได้ก่อนอันนี้ถือว่าสวยครับโอเคครับผมมีน้ำแข็งมาตรงนี้ตอนนี้แมวเวล5แล้วครับตีทางเจ้าเอกไปก่อน1ฮิตแบบนี้อันตรายครับเอาลงกล่องชกเป็นเหตุสังเกตได้ครับตีซ้ำไปเรียบร้อยครับน็อก KO double O เลยครับผม งานนี้สวยจัดครับเบิร์ดพิทอล
A mouse has been tied to a rocket.
นี่ไง ไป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 สวยสวยเข้าท่อเข้าท่อเข้าท่อไปดูการเล่นของน้องโอมคุณผู้ชมครับมานี่โอ้โหสายตายาวเวียสายตายาวนะเสมอภาคพร้อมกับเจกระดำในมือวิ่งเข้ามาจังหวะนี้โอ้กริ้งใส่ยัง <laughs> สวยสวย อยู่ โหสุดยอดใครเล่นโจรสลัดวะอ๋อลินนี่เองเฮ้ยลินมันเก่งว่ะใช้ได้เลย สวยสวยสวย
A mouse has been
เชื่อโอมไอเชื่อโอมวางระเบิดใส่ตัวเองนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปนี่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 เออมันเป็นแผนโอมน้องรักของพี่โอมโอมแมวไม่รู้แมวไม่รู้ แมวไม่ ดัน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  มันอาจจะอ้อมมาเล่นข้างล่างเดี๋ยวพี่เศร้าเดี๋ยวพี่เศร้าให้เดี๋ยวพี่อ้าว ทุกคนพี่โดนสไปโยน ไม่เอามา เฮ้ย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  บ้านะบ้านะบ้านะ no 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 ไม่ตายไม่ตาย no no ระเบิดใครวะ เดี๋ยวก็สวยเลยช็อตเมื่อกี้ เยี่ยม สวยออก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 
A mouse has been caught.
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ